สาม เคล็ดลับง่ายๆ ระงับกลิ่นกายด้วยตัวเอง ปัญหาเรื่องกลิ่นตัวหรือปัญหากลิ่นเต่าที่มาจากตัวเองจะไปรบกวนคนที่อยู่รอบข้าง จนบางครั้งอาจก่อให้เกิดความรำคาญ และไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ถึงแม้ว่าปัญหานี้อาจจะแก้ยากสักเล็กน้อยในบางคน เนื่องจากยังไม่ทราบถึงวิธีแก้ไขปัญหานี้อย่างถูกต้องนั่นเอง แต่ถ้าเรายังไม่รีบแก้ไขปัญหานี้ ก็อาจส่งผลให้คนที่มีกลิ่นตัวแรง จะกลายเป็นคนขาดความมั่นใจได้ หากใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ ก็ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูได้นะคะ หนึ่ง การงดรับประทานอาหารบางชนิด โดยเฉพาะเครื่องเทศ หรืออาหารที่มีคลอรีนอยู่มาก เช่น ผงกะหรี่ หอมหัวใหญ่ กระเทียม ผักชีเป็นต้น ซึ่งอาหารเหล่านี้จะส่งผลทำให้ต่อมเหงื่อบริเวณใต้วงแขนของเรานั้น ขับไขมันออกมาได้ มากขึ้นกว่าเวลาปกติที่เป็นอยู่ จึงทำให้เหงื่อและกลิ่นตัวของเรานั้นจะมีมากขึ้นตามไปด้วย ฉะนั้นหากหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ได้ก็จะดีมาก โดยเฉพาะกับคนที่มีกลิ่นตัวแรงๆนั่นเอง สอง การใช้มะนาวช่วย โดยจะหั่นมะนาวเป็นแว่นบางๆ แล้วนำไปถูเบาๆบริเวณใต้วงแขน หลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วก็ให้ล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด ซึ่งวิธีนี้เป็นอีกวิธีที่ช่วยให้ผลดีเลยทีเดียว เนื่องจากว่าน้ำมะนาวนั้นมีฤทธิ์เป็นกรด ซึ่งมันจะไปทำปฏิกิริยากับด่าง ซึ่งจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียใต้วงแขน ช่วยระงับกลิ่นกาย และวิธีนี้ยังช่วยเร่งการผลัดเซลล์ที่ตาย และให้ผิวใต้วงแขนขาวขึ้นอีกด้วย สาม การใช้โรลออน โดยปกติแล้วเรามักจะทาโรลออนในช่วงเช้าหรือก่อนออกไปข้างนอก แต่ให้เราลองเปลี่ยนมาทาโรลออนในตอนกลางคืนหลังอาบน้ำเสร็จ หรือก่อนเข้านอนตอนกลางคืน เพราะมีงานวิจัยต่างประเทศค้นพบว่าโรลออนชนิดระงับเหงื่อนั้นมีสารอลูมิเนียมผสมอยู่ ซึ่งสารอลูมิเนียมนี้ทำหน้าที่ในการอุดต่อมเหงื่อเอาไว้ เพื่อไม่ให้เหงื่อหรือกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ถูกปล่อยออกมา ดังนั้นเมื่อเราทาโรออนในช่วงกลางคืนหรือก่อนนอน โรออนจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า เนื่องจากในช่วงที่เรานอนต่อมเหงื่อของเราจะทำงานน้อยลงและไม่ค่อยผลิตเหงื่อออกมาเท่าไหร่ จึงทำให้ท่อต่อมเหงื่อนั้นมีเวลาค่อนข้างมากในการที่จะดูดซับสารอลูมิเนียมเข้าไปได้และทำหน้าที่ของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะใช้โรออนทาใต้วงแขนทุกครั้งหลังอาบน้ำเสร็จ แต่ก่อนที่จะทาโรออนนั้น เราจะต้องมั่นใจเสียก่อนว่าใต้วงแขนของเราแห้งสนิทดีแล้ว จึงจะสามารถทาโรออนได้ เพราะหากเราทาโรออนในขณะที่ใต้วงแขนยังเปียกชื้นอยู่นั้น มันจะกลายเป็นว่าไปเร่งกลิ่นตัวให้ส่งกลิ่นแรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าเคล็ดลับระงับกลิ่นกายสามอย่างข้างต้นนั้น เป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถทำได้ ซึ่งจะเลือกทำวิธีใดวิธีหนึ่ง หรือจะทำทั้งหมดเลยก็ได้ เพื่อที่เราจะได้ไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ไปรบกวนคนอื่น และยังเพิ่มความมั่นใจของเราได้มากขึ้นเลยทีเดียว ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ